2-1-2 นะ
ดูครับขวากับขวาครับ เรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงครับแดงชุมพวงน้ำเงินอำเภอเมืองครับ ซ้ายไปครับเพชรดำอยู่ในชุดดาวรุ่งของเพชรยินดีด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วก็ไปชกที่รังสิตมาแล้วด้วยครับ แดงนี่เพชรมงคลหรือเจ้าอั่งเปาครับ น้ำเงินเพชรดำ สิทธิ์แสนเชิงหรือว่าสิทธิ์ธรณีครับ
ตัวเดียวอันเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นคู่มวย ดาร์บี้ฟลายนะของโคราชนะ
หรือว่าสิทธิ์ปูทับนะไม่รู้ว่าปูทับมาหรือเปล่าครับ พี่ตันแสนเชิงยังนิ่งๆครับ แสนเชิงสิทธิ์ธรณีก็6 กรกฎาคมนะที่หนองยางใช่ไหมพี่ตั้น เรียกมวยเพิ่ม 10 โมงเช้าครับมาดูคู่นี้ก่อนครับ หนองยางหนองละเวงโคราชครับไปได้ครับ ซ้ายไป เพชรมงคล ดูครับ ขวากับขวา ชี้ขาดโดยอาจารย์สมศักดิ์ ชนะสูงเนินครับ หรือว่า ดูครับ นครหลวงห้องภาพจุ๋มจิ๋มครับ ในอดีต อย่าลืมครับพายทีวีวันนี้ชมฟรีนะที่แอปพายทีวีโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับดูครับ ขยับขยับ ขวาไปครับเพชรดำเอาขวามา
โอ้โห
ดูครับ
ประสานเลยนะ ใจตรงกันเนี่ย
ครับ เคยใช้บริการกันมาด้วยนะคู่นี้ดูครับ ดาร์บี้แมตช์เมืองโคราช ตอนนี้ยกมาที่อำเภอคงครับ ถีบซ้ายไปทีนึงเพชรดำ ดูครับขวาไปครับ ดูครับ ถีบซ้ายไม่ถึง มาขวามาเพชรดำถีบซ้ายสกัดไว้
จบยกครับจบยกที่หนึ่ง
ครับตอนนี้ไป ลุยนครบาลเต็มตัวครับ มาดูครับ ยก2ครับตีกลองมาครับ
ครับมาจบยกที่2เอาให้สนุกกันนะน้องครับ
ครับเพราะว่าพายทีวีนี่รอแจกอยู่แล้วครับ
โอ้รอแจกครับวันนี้ อัดฉีดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของพลาทีวีครับวันนี้นะ แต่โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ อยู่ทางบ้านนี่ชมไปเท่าไหร่ครับคุณโก้
20,000 กว่าครับ
โอ้โห แม่ ดูว่า ผมว่าบนเวทีอ้าว
ถ้าวันนี้เสียโบ๊ทเก็บ29 บาทขอเสียสักบาทหนึ่งนี่ใส่รถ นี่20,000 กว่าครับผู้ชมขอบคุณเสียโบ๊ทครับมาครับ ใกล้ๆเลยครับอาจารย์สมศักดิ์เทพสุนเร่งเกมครับขวาไป
โอ้ย
ซ้ายมา คนละเม็ดครับแดงนี่เพชรมงคลน้ำเงินเพชรดำเอาเชิญพี่ลุง
ดูว่า กับทางด้านของเพชรดำด้วยครับคู่นี้ครับเพชรมงคลเนี่ยออกไม่โดนนะฮะ แต่พอไม่โดนเนี่ยเพชรดำก็เงื้อจะใส่เข้าไปไม่โดนเหมือนกันนะฮะ ดูในครับใครตีใคร ดูชุดนี้นะ ก็ยังตีไม่ได้ พอตีไม่ได้ก็กรรมการสมศักดิ์จับแยกมาก่อนนะ แยกไปสู้กันใหม่เดินต่อครับเพชรมงคลนะครับ วันนี้ทางด้านของเสี่ยเตี้ยเนี่ยมาเองนะ นำเพชรมงคลมาวันนี้ด้วยกับทางด้านของฝั่งน้ำเงินก็เสี่ยตั้มนะแสนเชิงนะ ดูชุดนี้ครับ เสียบแล้วคาอาจารย์จะตีไม่ชัดเจนครับเอาใหม่ แยกออกมาสู้กันใหม่ ลุยต่อ แดงนี่เพชรมงคลก็ค่อยขยับเข้าไปครับ ค่อยๆขยับเข้าไปแต่ยังไม่ออกอาวุธเลย ก็ยังเป็นต้นอ้าวเม็ดนี้พอได้ครับ อีกฝ่ายหนึ่งเตะครับอีกฝ่ายหนึ่งต่อยหมัดสวนคืนเลยครับ
มาครับ เรียกว่าดูครับ เจ้าพ่อเพลงเขาด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วครับ ขยับขยับ แดงก็เคยไปโชว์ที่รังสิตมาสวยด้วยครับ ถีบซ้ายสกัดไว้ ตีขวามาเพชรมงคล ขวามาเสียบซ้ายครับ ตีขวามาเพชรมงคลเพชรดำก็โต้ด้วยขวาคืนไปทีหนึ่งครับ อาจารย์สมศักดิ์แยกมาครับมาสู้กันต่อ
ครับ โอ้ใส่เข้ามาชุดนี้เนี่ย เอามาลุยต่อครับกลางเวที ขึ้นเวที หมดยกครับหมดยกสองนะครับ
ยก3ครับ
วิ่งทางแล้วยกที่3นะครับ นะ ของจริงมาแน่ครับท่านผู้ชมครับยกนี้นะ สู้กันที่ของจริงแน่นอนครับมาเพชรไหนเพชรแท้เพชรไหนเพชรปลอมเดี๋ยวรู้ โอ้ เดินเอาคืนครับ
มาสู้กันต่อขวาไปเพชรมงคลซ้ายมาเพชรดำ ขยับขยับขวาไปเพชรมงคล
โอ้ย ซ้ายหน้าครับเม็ดเมื่อสักครู่เสียงเพี้ย ลุยต่อ ช่วงยกสามนะ ขยับเข้าไปซ้ายหน้า หลุดมาโดนสวนคืน ทีไปเลยครับ ทีเป็นจักรยานไปเลยครับอ้าว เข้ามาคว้า ครับโดนล็อก ยกบังเอาไว้อยู่ครับปิดประตูบ้านไว้เลยครับทางด้านของเพชรมงคลนะ คนละทีคนละที หยุดไม่ได้นะไป ลากเสียบด้วยเข่าขวาเสียบล็อกคาไว้ เพชรดำต้องเร็วนะ ต้องมีอาวุธนำเข้ามานะมีอาวุธนำเข้ามานำไปคว้าในเสียบครับพอได้ครับเพชรดำนะ เริ่มดีขึ้นนะ คนละที ครับแต่ลูกขวางหน้าครับลูกขวางหน้าของเพชรมงคลก็ถือว่าแก้ดี ถือว่าแก้ดีมากครับ จึงได้ดวลกันที่เข่าแต่ว่าสุดท้ายนะทางด้านของเพชรมงคลยกขาไว้เลย
ครับ ขวาไปครับเพชรดำ ซ้ายทีนึง ครับแต่ว่าทางด้านเพชรมงคลยังตั้งกำแพงหน้าคาไว้ครับ
โอ้จังหวะยกบังเอาไว้นี่ก็สร้างความกดดันให้กับทางของเพชรดำพอสมควรนะอ้าว
ขวาสูงแล้ว
เมื่อสักครู่ยังพอได้นะ มันต้องต่อเนื่องเริ่มล็อกได้เหมือนกันครับล็อกได้เหมือนกันนะฮะอ้าวไปใกล้เชือกกรรมการแยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมือน้องครับปล่อยมือครับ
มาสู้กันต่อเพชรดำขยับเข้าหา
อ้าวโอ้ย
เพชรดำก็โดนหมัดขวาของเพชรมงคลแล้วตีขวาไว้
เสียบ แยกครับ
ออสเคโอก็ลุ้นอยู่หน้าจอครับ นะแฟนพันธุ์แท้ตามเดียวออสเคโอ
มาดู พูดถึงออสเคโอก็ กับทีมผู้ใหญ่จากศึกเพชรยินดีเลยครับ
สมบูรณ์ศักดิ์ร่วมชีวิตนะ
ศักดิ์ นะ จบยกครับจบยกที่3นะ ชอบนะ คุณอภิรัตน์กำนันแล้วก็โอ้ โคราชร้อยเอ็ดแล้วก็พระรามโปรแต่ว่าอยู่ทางด้านของเสียรัฐภูเขาหลวงชาเพชรมงคลแล้วก็ชนะศรีเกตนะที่ ร่วมให้การสนับสนุนในรายการวันนี้ด้วยนะ
นี่ครับเดินทางมาถึงยก4ครับแดงเพชรมงคลส.ทศพลยิมน้ำเงินเพชรดำขวาไปเพชรดำเพชรมงคลขยับแล้วตีซ้ายครับ ตีขวาไปเพชรดำเพชรมงคลตีขวาคืน บวกแรกเดียวครับ เอามาสู้กันต่อครับ ขวาไปเพชรมงคล
โอ้โห ดูครับ ขึ้นครับ ต้องยอมรับว่าวันนี้ทางด้านของ เพชรดำนะ เกมการชกต่อเนื่องครับดูแข้งขวามานะ แล้วก็ดูเพชรมงคล ล็อกแน่นๆตีนะล็อกแล้วตี ดึงเหลี่ยมมา
ดูเชิงครับดูเข้ามา วางขวาไม่ถึงเพชรดำ วันนี้ขอบคุณแอปไทยทีวีด้วยเอาดูตีขวาไปเพชรมงคล
ครับ
สกัดขวาไว้
แฟนทางแอปของไอทีวีนะ ตอนนี้ก็ โอ้ย ท่านผู้ชมให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะ ดูบนเวทีแล้วก็ช่วงยก4นะ เกมการบุกของเพชรดำนะในขณะที่เกมตั้งรับของเพชรมงคลนะ ดู ต่างฝ่ายต่างตีนะ ก็ดูว่าไม่ชัดเจนครับเริ่มเบาลงนะกรรมการสมศักดิ์จนสุขเนินครับแยก เอาไปสู้กันใหม่ แข้งขวาครับเข่าขวาอัดเข้าไปทีนึงครับ ขวาอีกทางด้านของเพชรดำนะ ต้องยอมรับว่าหัวใจของเพชรดำนะ
พูดถึงทีมงานเพชรยินดีก็ต้องขอบคุณนะอุปกรณ์มวยที่มอบให้กับค่ายมวย
โอ้ร้อยค่ายนะ
ครับ
โดยทางด้านของ โปรโมเตอร์ ใจแม่น้ำครับทางด้านของ เสี่ยโบ๊ทนะ ร่วมกับทางด้านของสายเพชรยินดีอีสานโดยการนำของผู้กองรันสารคามนะ นี่ได้มีการแจกจ่ายครับอุปกรณ์การฝึกซ้อมนะให้ทางด้านของค่ายมวยในเขตพื้นที่ของภาคอีสานก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ โดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณอย่างสูงในด้านของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอิมาลัยด้วยนะที่ติดตามชมให้กำลังใจครับโดยตลอดมาครับท่านนายกพิสิทธิ์ ท้องจบก็ยังอยู่กับเรานะ บนเวทีครับยกที่5ยกสุดท้ายนะครับ สู้กันระหว่างทางด้านของ เพชรมงคลสอด้วยบนยิมกลับทางด้านของเพชรดำศิษย์แสนเชิงนะ ต้องยอมรับว่าวันนี้เกมการชกของเพชรมงคลนะ ทางด้านของเพชรดำเนี่ยไล่ไม่จนนะ เข้าไปก็เจอที่ วงในมาเจอ จับแน่นๆแล้วก็ล็อกครับก็ถือว่าเป็น อาวุธที่สร้างความกดดันให้กับทางด้านของเพชรดำศิษย์แสนเชิงนะ แต่หัวใจต้องยอมรับว่าเพชรดำนี่ สู้ยิบตายนะ ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงระฆังนี่ คำว่าพอไม่มีนะ
ครับในรายนี้ไม่ต้องห่วงเลยหัวใจ แต่ว่าวันนี้นะครับ ปลายยกห้าตีเร่งกองรัว แม่นะครับกระแทกซ้ายแล้วเก็บอาวุธแล้วครับ เพชรมงคล นะครับ ช่วงท้ายปลายยกสุดท้ายครับขอบคุณอุปกรณ์มวยพลายด้วย แล้วก็ แอปพลายทีวีครับ มวยเด็ด789ครับเสียจีครับ ฮุกซ้ายไปทีหนึ่ง เพชรมงคลแกไม่ท้อเลยครับ นี่ครับ อาจารย์สุพรรณภูเก็ตครับตีละครั้งหมดเวลาครับ
ผู้ใดชนะ ผู้ใดชนะหัว
เจ้าก็อยู่ว่าของเจ้าเหรอเว้ยนอนง่ายเนาะ
แล้วก็ชูไปที่ แดงครับเพชรมงคลส.ทศพลยิมเอาชนะไปด้วยคะแนนเชิญคุณลุงครับคู่ต่อไปคือ ลำน้ำมูลเล็ก